สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีจังเลย
สบายดีสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขุสุขคนเด้อเตรียมเห็ดกินแดงนะ
สบายดีบ้าง
อาจารย์ก่อนหนูไปเทนคลิปของจ้าสบายดีจ้าสบายดีป้าลุง กำลังตื่นแต่นอนกับปลุกมานะฮะปลุกเอาจังลุกมา มามาคำแน่ก็ยังปลุกเอาอยู่นะมือหนาขาวอีดีดา อีดาหนาขาวอีดีอุ้ย อีดาหนาขาวอีดีเอ้าเห็นแม่ละเห็นแม่เลยนะนะ เตรียมลวกก็พี่น้องนี่แหละเห็ดกินแดงคือเก่า
เฮ้ยแต่เป็นอ่ะเอ้ยแม่ยังแม่จะคือแก่มันใหม่
แต่ละมือแต่เป็นเห็ดกินเสาเพนแดง
เอาไปสิอาบน้ำเฮ้ย
โอ้
เสาเพนแดงนี่แหละ
อาบสิบ้าเลิกบ้าโอ้ยหอนบ่หอนสิปะ
มันฮ้อนเพื่อเปียกเบิดอะฮะ
ขอให้กะโตขอให้กะอันนี้ต้มนะ
ต้มน้ำก็บ่ต้องเอาฮ้อนดอก
เออเอาจางๆมันเย็นจืดมันกะเอาจาง
มันฮ้อน หัวจางๆ ลวกอันนี้ก่อนเพราะว่าเฮ็ดนี่เอาปอกเอามาเด้อเพิ่นว่า สิมาซุปบางเพศนี่มันก็หลายอย่างในรอบเนาะเอาไปไข่เตามันก็สวยแน่
ๆเอาก็นั่งปนนะฮะเอาเมื่อฮะ
ก็เด้อ บ่กำลังป่นแล้วเรา เบ็ดเท้าแวงเอาน้ำเพราะว่าเท้าเราเอาไปป่นกินคนเดียวเรา
อันเนี้ยเนี่ยเนี่ยมาแต่ปงฮะ
เรากำลังป่นนี่ว่ามึงไป เรากำลังป่นมึงไป
บ่กำลังจีเฮ็ด
มา นี่แหละแล้วก็สิลวกแบบนี้แล้วก็ลวกมันสุกสุกแล้วก็สิเอาขึ้นไปให้มันเย็นแล้วก็จังสิลวกผักต่อหวาน
สบายดีเด้อพี่น้อง ไม่มีข้าวเนาะมึงในกล่อง
ขาวมึงก็ยังขาวมึงก็ขาวคือมึงเลย มึงก็ขาวพ่อใหญ่ก็ขาวมันก็ขาวอีกหน่อยมันคือพ่อใหญ่
อืมอืม
มันคือลูกว่าบีสิพี่น้อง
คือถูกอีพอ
คือกับพ่อแก่นนี่เลย มันคือมาคือขักแต่ว่านั่ง
ไงมันก็มาเนาะ
นั่งเอ้ยมันสิอมได้ว่ามันสมนะฮะ นั่งนั่งนั่ง
ไม่เฮ็ดนะลูก
มีมี่ มีมี่เอ้ย เหือแล้วเปียกผมเปียกมันเหือนะพี่น้อง
เฮ็ด
คนเหาะนะเท่าไรนี่
แอบนวดไม่ไงคุณ
ฟรีทางโป่งเลยมาเหาะผ่านที่ทางโป่ง เตากับจู้ไว้อารมณ์ใหญ่จู้ใส่แล้วก็มา บื้อนี่คุ้มมันติด หื้อกับอัด พอดีบื้ออื่นจู้เตาน้ำ ออกมาหน้าคือเก่าค้นเฟื่องน้ำกับซ่อนหัวน้ำนะโอนซ่อนออกหาเลาะมัดเขามีตอกอีไหมนะ
เอาเพื่อนคนนี้ยัง
ตอกโอ้ยางไปยางมาเฮาหันโดหันโดนี่อยู่ เฟื่องกะห้ามเอาใส่นะคือเอือปอกเฮ็ดก็สิง่ายอยู่ดอกแต่ว่าเอือปอกสิบ่ได้มามื้ออื่น แล้วก็เผาเมื่อนี่เราเตรียมมื้ออื่นแล้วก็ไปขายตลาด ตลาดแดงมื้ออื่นน้ำแทง
จ้าคุ้มคู่มือเลยเนี่ย
ซักคือมือกระมิ้นน่ะเด็กน้อยมันเหือ
นะมือเห็ดมันไข่
ซักคือมือกระมิ้นคือเก่า
คนเถื่อได้ มันคู่กันไปผู้อันนั้นน้องเถาหัดได้ค่ะ
อีแมวเฮ็ดบ่ได้ก็เด้อบ่เก็บผักมาเพิ่มซ้ำมีผักขาดในเด้อเก็บผักขาดใส่น้อยหนึ่งสี่ห้ายอด เดี๋ยวก็ผักเป่งนัวผักหม
เอาถึงนอกจะโมยพอเหรอ
นี่กูเก็บไว้สองสามอย่างมาเติมกันให้มันมีผักครบหลายอย่าง เฮ็ดในลวกเฮิงเติบโดด แต่หมักถั่วดินกับขัวเลยง่าหัน บ่ปีไปเอาน้ำเถามาแล้วว่ามีได้เติบเพิ่นดิ นี่แบ่งให้โอ้ใส่ว่าก็ได้เติบแล้วซ้ำ แล้วมีงาขาวก็เลยสิเอามาขัว
เอออะไรนี่แหละ
เราบ่ได้แบ่งไว้บ่
เนื้อเอาไว้เลยเนาะเสียดาย
ไว้ยังกูเฮากินซุปตลอดมื้ออื่นก็ว่าซุปผักม่วงอยากผักม่วงอยู่นี่
ซุปกับบ่ใส่นะใบ
ใส่มันแซ่บมันบ่มีมาอันบ่แซ่บคำบางซุปค่ะ เตรียมเห็ดเด้อพี่น้อง
คู่กันไปตลอด
เตรียมเห็ดข้าวแรงข้าวง่ายข้าวเช้าแล้วก็ข้าวเพลข้าวเพลนี่ก็ข้าวแรง
แย่งสาว
แรงเช้าเพลแรงนี่ก็ไปหมุนมาอยู่แล้วชีวิตประจำวันแต่ละมื้อก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย จังซี่เด้อ
เรียบซิว
การใส่ชีวิตประจำวันก็หมุนไปหมุนมาคือเก่า ง่ากับขัวได้พี่น้องง่าเอามาแต่เฮือนทำหน่อยอะ ขัวใส่บ่หลายเด้อเฮากาใส่ว่าเฮาเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายเฮาก็ได้เฮ็ดบ่หลายจังซี่นะพี่น้องแล้วแต่คนมักเด้อมักหลายก็ใส่หลายตัวนี้ ก็ใส่พอประมาณส่ำแบบเฮาสิกาว่าเฮาเฮ็ดส่ำใดส่ำใด แล้วก็จี้พริก หอมกับกระเทียมจี้แล้วล่ะ ยังแต่พริกตัวนี้ปิ้งปลาทูให้เด็ก แต่น้องเนวก็มักอยู่ดอกซุปผัก น้องโอ๊ตนำ ปิ้งให้สองคนซะเล็กน้อย กินซุปผักมัน เตรียมกันเด้อพี่น้องสิแก้กระเทียมหัวหอมสิเฮ็ดให้เบิ่งมื้อนี้ มี เอฟ ซี ว่าให้เบิ่งตอนปรุงตอนหยังแหน่สิเฮ็ดให้เบิ่งเด้อ เฮาก็จี้หอมจี้กระเทียมไว้นะพี่น้องจี้พริก
ทุกขวบหันก็ยังเอาไว้
แม่กูเกือบมือ อืมจุดให้มันมัดเลย อืม
เตรียมอันนี้พี่น้องตัวนี้พริกเด้อพริกมันบ่อยากพริกมันเขียวพริกกับหอมบัวกับกระเทียม แล้วก็งากับอันนั้น
โอ้เด็กตรงกันกับเด็กขี่เคฟมันนี่ว่าอย่าง
วันจันทร์ แล้วก็งากับบักถั่วดินแล้วก็เครื่องปรุงสิเตรียม
ศูนย์ศูนย์สองศูนย์
ยังนะ
สุปไปเด้อมีมีก็กินข้าวกับหมูหยอง
เดี๋ยวแม่ จะไปกินปลาดู
ไปจ้า
อุ๊ยอีลาแซ่บว่ะอุ๊ยแซ่บนะหั่นบ่ เตรียม สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งแบบใส่หยังแหน่ใส่หยังแหน่ สิปรุงเลยพี่น้อง สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งทุกขั้นตอนเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งหั้นนะบางคนเพิ่นก็เฮ็ดตามเฮาเลย ตัวนี้พริกไปจี้เด้อพริกกับหอมกับกระเทียมลงไป
หอมกับ
แต่ว่าพวกเขาสิเผ็ดดอก ความเผ็ดเดี๋ยวแต่คนมักเด้อแต่ว่าพริกมันเผ็ดใส่เข้าไปพริกชุด
เนี่ย
อย่าดู
ใหม่หนึ่ง ชุดใหม่หนึ่งกันบ่เผ็ด ตัวนี้ง่ากับ
ง่าคนน้ำผาหน่อยนะ
ตัวตัวง่ามาน้ำทางหน่อย
ง่าก็หมกถั่วพี่น้อง
ใครจะได้ง่าขาวมานี่ เป็นนัวกะปรุงแล้วแต่คนมักเลยพี่น้องเฮากาเบิ่งว่าเฮามักซำไหนนี่
ใส่อีกนิดนึงก็ได้
บ่บีบ่บีหันมักหรือก็บ่เพิ่มมานะ เลยกะปลาแดกปลาแดกกระเดียวแต่เข้ามาคือกัน เอากาเบิ่งบ่พอหัดใส่ใหม่ก็ได้ อืม โอ้ยเค็มผุดบ่จัก
ลูกก็ก็ได้
อีหากระยาขาวเฮ้ย มันจะใส่น้ำปลาให้เค็มกัน ใส่มีซบมือใส่ซบมือได้เป็นใส่มีซบมือ กินหอม โอ้ยหอมแล้ว จักหอมเคยลูกคอย อืม นี่นี่ก็เริ่มกินเขาเลยเด้อพี่น้อง เริ่มป้อนเขาแล้ว
ใจ
โดย
น้องเขาถูก
โอ้มันตอนนะตัวนี้ตอนตอนนั่นออก
ปลาทู
ปลาทูน้ำซีนน้ำหลก
จักเบิดได้เอาตอนเนาะ
แต่ว่าตาเขาบ่มักเนาะ
เออ มันเอา
น้ำพักเด้อก่อนจะมีน้ำจะเห็ดน้ำพักน้ำ แล้วพี่น้องบ่ได้ยากเขาเห็ดซุปมื้อนี้ซุปใส่เห็ดเด้อ
โอ้น่ากินเลยดอก
เนาะ มีเห็ดเด้อ
ที่มึงไอ้จ้อย
อืมมากับปรุงเพิ่ม
แซ่บนัวมันบ่
อืม
มันจ่องนี่จ้อยดูค่ะ
มันเห็นกล่องเนาะ
อืม
เอาเพิ่นแม่เอาเพิ่นแน่ มันซ่องเอาเพิ่นแน่
มันจ่องพี่น้อง
อืมมันซ่อง
เดี๋ยวแม่ป่นครับ
แต่ว่าก็ไปจากจางจะบ่
เอาปลาแดกใส่อีกหน่อยนึง หน้าไอ้จ้อยก็เริ่มพาออกเลยเด้อพี่น้อง
บ่เริ่มใช้เนี่ยบ่
อืม
จะกินหมดขึ้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวพี่น้องซ้ำนี่แหละหน้าตา งามอยู่เนาะ
เออ
ซุปเห็ดใส่ผัก แซ่บเก่า
เตรียมมะขาวกันเนาะ
เตรียมข้าวบาดนี่เตรียมกันเด้อ แล้วพี่น้องอาหารแดงเฮานี่ ซุปเห็ดใส่ผักหรือว่าซุปผักนะพี่น้อง ปิ้งปลาทูสองตัวปิ้งเนื้อ
บอก
สองใหม่ เนื้อแห้ง
บอกไป
ไปลูกปะ
เปิดฮอตอยู่แหละ
ไปเตรียมกินข้าวปะนี่ นี่อาหารเมนูแดง ตัวนี้เจียวปลากระเตา เจียวปลากระเตาแซ่บแซ่บพี่น้องตำ ขันกินข้าวเหนียวบ่อยากบ่อยากหยังวะ บ่อยากเศร้าเนาะจกไปเรื่อยๆจกไปเรื่อยๆนิวเอ้ยไปแล้วนิว
อ้นทุกน้องไปดิอ้น
ไป
อ้นอ้นทุกน้องนะ ทุกน้องของมันล่ะ
เตรียมกินข้าวเด้อพี่น้องไปดังไปกินเด้อ
เขาจะ เขา เอาที่เขา
เจ้าสิกินเองบ่
ให้น้องนิวกินน้องอ้นกินเองด้วย
เอา เอา
อุ้ยมันแย่หูแย่ดังมัน
จ้า
เอา
แย่หูแย่ดังว่ะ
เอา
ตูมห้าอุ่นนี่นะ
มันหอนจะได้ลงเสือ
ยับไปอีกแน่หำ
เดี๋ยวมานั่งนี่ก็ได้หรอ
บางคนอยากกินปลาแต่ว่าแก้บ่เป็นเด้อพี่น้องแต่ว่าขันกินซีดเองกินได้นิ้วนั่งนี่ นั่งนี่ดิลูกมาสิโยกตรงนี้ล่ะ
นั่งดี
เดี๋ยวไปมันน่ะแล้ว
เริ่มห่อเนี่ยเนาะเปิดพัดลมแล้ว
มันจะไปน้ำเดือน
อืมแซ่บเยอะ
ๆเอาตัวใดนิว
เบิดแล้ว มันจะมาหอดเรือมัน
เอาสิบ่
เอาสิในปลาทู
สินอน
ฮะ
เอาปลาทู
สิทำไม
มันบ่อยากสินิวมันอยากปลาทู
เอากินพ่อกินพ่อ
เนี่ยตัวแกเด้อ
มันมันมัน ตุกนี่ นะวะ
อืมมันแห้งบ่มักบ่ได้อ่ะ
มันมันกระจับออกเอาดอกเอา
แซ่บเยอะ
ซ้ายมันมันก็ถือมันจะทอด ใส่ไปเนี่ย มันตกลงมา
มันบดีจ้ะต้อง
มันใส่ไหมเท่าไรเดีย
แต่ไผรับแต่ชุดนั้น
ป่าป่าช่องหลังนะ
ไม่ใส่ใส่ใส่ใหม่มาครับ
เพราะว่ามันบ่คือบ่หุ้ง
บ่อยากซื้อ
บ่ได้ลองอันนั้น
เฮ็ดไปใส่ไหมใส่ไหม
หรอวะ ใส่ไม่ด้วยแหละ
ร้านจะไร
อยู่โคกมา
ไอ้สดพยานั้นปกติดีได้ไหม
อืมเยอะทำไม
แต่ว่าก็ว่าไปยังไผคือบ่หุ้ง
สามไอ้เบี้ยคือใส่เหรอ
เอา
ให้ใส่ใหม่ได้เบี้ย
เฮ้ยพ่อมันหูอยู่
สิด้านป้ายแหละ
พ่อมันหูพ่อขอหู พ่อมันรับ
ใช้ข้าวใช้ปลาแล้วหมู
แค่นี้เหมือนกัน มามาแล้วสับ
ย่างอยู่แล้วสุกนี่คุยได้เด้อ
อย่าเฮ็ดแบบนั้น อย่าเฮ็ดดอก
พ่อค่อยขอจะรับอยู่คนนี้ตรงนี้หูไม่
แม่บอกว่าอย่าเฮ็ด
อืมกินเองหรอก
พ่อหูค่ะ
ง่ายอย่างแล้วตียังบางใหญ่กินเอง
เสียพอดี
เขาแซ่บกินซุปผัก
ยืนเขาพาเพี้ยนแต่ว่ามันพระ
อืมอื่นมันที่สองกันว่าผักเนี่ย
เอา เอา
เงินสิไป เมื่อ สิไป เอาปูนลงให้เขาพิงนะ
ก็กินเอา
มาเลยบอก
แล้วก็สิมาเด้อ เอาแล้วจะบ่แล้ววะ อย่ามาหน้ามือนี่อย่ามือ
แม่
อันบ่เอาโดมันมีเลยเนาะ
มันตันนะนะมันบ่มันบ่ได้ใช่
กินอะไรเนาะ มาหลวง
อยากตัวนี้บ่ลูกบ่ อยากตัวนี้ก็เอาโอ้ยมันแข็ง
อยากให้มันได้ดูดูไป
เอา
จับกินดูลูก
มาเลย
อืมใส่ข้าวน้ำ
เอา
ยาหินใน ลงกัน
อย่าเข้าแต่เอาเย็นลงเลย บอกว่า เรา ต้องแหละโกงเขาเย็นลง
มันเดือดก็หกสิบเมตร
โดนของเรา
เขาเงี้ยๆอ่ะ
โอ้คุณแม่ไปเลย
นักคืนจนจะบ่ขึ้น ความหนักครับ
พวกเขาจะอ่านละ
สองคนมันบ่อยากขึ้นว่ามันเนี่ยมันเดือด
หนังเขาก็รักๆเอา
ฮะ
ถ้าเอาทำไม
สองคนมันยังเดือด
สองคนพอคือ
คนหนึ่งก็ยากเกินนะ สองนั่นก็ยังสอง
เอาเรื่องแต่กินจะจอกอ่ะ มันเป็นเพื่อ
นะ เราอยากเอาใส่จอ
จอก นะ
ไม่ใช่ที่อยากใส่จอ
นี่นะหักมาใหายใบใหาย
นี่เด็กสิ
อยากคนมาเห็นเขาก่อนแล้วคนบ่เห็นเขาเอาแล้วโป
แต่เขาเห็นคนแล้วเขาก็ปลาเนาะ
ขาดก็จะ
คนที่รถไปไปกันมานะ เอาแต่สายไพ่ใส่สายไพ่เหรอ
มันต้องซื้อเสีย
กินหนูก็
เขาพยายามหันโปมเนี่ยหันแดด โปมเหรอ
อืม มันเคยเห็นกันเนาะ
อืม อันนั้นซ้ายมันเกี่ยวได้หันมันหมุนหมุนตรงนี้เนี่ยเขาไม่น่าตัดสายเอ็น เนี่ยคนไปไปกันมาปุ๊บ
จะมา
ปกติมาเก้านะ
อืม มัน
โอ้ยเอ็มเป็นมาก เป็นหนักเป็น
กระปุนบนกระปุน
ก็มาอยู่ฮะ
ก็ นั่งไปสุดพักเลย
ก็สัญญาจะบ่ได้หาเก็บนั่นนี่ใส่
แล้วขยับเลย
เราบอกเองเล่าสิ
บอกกับบ้าพ่อพ่อ
อยู่กับพอหานต่อท่านท่านบอกเขาว่าเอาอีกละก็คือ อาหารห้องแต่ปก
เอาเลยตักเบิดแต่ยุบเบิดเบิดเลย
โอ้
มันบ่อยากอุ่นนะมันอุ่นบ่ได้
เฮ็ดจังไงบัด
กินเบิด
ไอ้ตู้เย็นไว้บ่อุ่นก็กิน
โอ้ยน้อยเอาไปถ้าเอาไทยเอาไปบ่ได้หรอก
ว่าเขาแบกเขาหามาสองคน
กลางคืนเขา
เฮ้ยก็เอากำเล็ด
มันไม่เห็นไม่เห็นหรอกแน่
อยู่ป่าแล้วมันโห
อีอันนี้บ้านเอาเคียงไปหาเลาะเบิ่งแถวตีนผู้ พวกเขาเอาถ่านมาขาย ไม่ของไผดอกมันบาปไปยังจะบอกมาหาเลาะเบิ่ง
ไปยังเขาที่จูดเป็นจะบอก
อืมก็เห็นบ่เป็นนะ
เอากระเบื้องวิธีนะ มันอยู่สองทู
เอ๊ะต้องตัดพื้นใหม่ ก็ให้เฮ้อ
ตักมีเห็ด
บอกให้เลี้ยงไปเอา
เนี่ย
ตักแล้วมีเห็ด
ตัดพื้นให้มันห้องปวกมันครับ
งานก็บอกเทศบอกเมื่อดอน
อืมน้ำก็จะไม่เทศป่ะ
ตัดไปพื้นตายไปไปจูดว่า
ไม่แม่
อ้าวก็พูดเลย
มาป่าป่าเลย
มันอยากพูกแน่แล้ว ตะกี้มันกระแปง เนี่ยจะนั่งมันมันก็เห็น
มันคงใหม่ขึ้นมาอีกเนาะ
ถ้าคุณออกไปอยู่
ห้าทาง
ต้องมา
โอ้ยเสียนะ
เป็นกองเป็นกองแบบจู
ตามคนโจทย์
โอ้ย
เอายังหนูหาเอาได้ไหม
พ่อตายแหละ
แล้วกิน
พ่อแล้วพ่อแล้ว
จะอยากกินก็เอาตัวนี้ ก็อิ่มแต่ว่าจะมาพอแล้ว
พ่อแล้ว
พ่อแล้ว
พอแล้วก็พ่อพ่อแล้วแม่สิกินแค่บ่บ่กินก็ได้
เอาอีก
เอาลูกเอา
นิ้วอิ่มหรือวะนี่
เป็นแล้ว
น้องอ้วนกินเองอยู่แล้วค่ะแต่ว่า กินเองกับสะในนั้น
เขากินเองมาทักนึง
บ่ขันปลาขันยามันข้างค่ะเพิ่นปลาทูนี่แม่เราจะไอ้ปลาทู
ไม่
บ่ได้หรอ
แข็ง
มันแข็ง วิอร่อยจากเลยวิอร่อยลูก แซ่บบ่ล่ะ พี่ดาแซ่บบ่ ฮะอุ้ย พี่ติดไอเบี้ยงในประเทศไอเบี้ยงนี่ไงไปหาหรอก แต่ว่าไอเบี้ยงว่าพี่อยากให้มึงกินกูอยากให้กิน อยากให้นะ มาละ
มันเห็นตลอด
ประเทศไอเบี้ยงประเทศไอเบี้ยงอะไร
แล้วมันไปแปะ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ
อืม ไม่อยากแกแกะออกปาก เพราะอะไรลูก จะจับ
กินข้าวแล้วเด้อพี่น้องเรื่องว่าได้จบคลิปสิมาจบคลิปแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเงิน
เพราะว่าพักกินข้าวกินน้ำแล้วก็เริ่มเมียนพักข้าวแล้วก็เริ่มจบคลิป ขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามเด้อที่เขามารับชม สำหรับคลิปนี้สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อขอบคุณขอบใจหลายๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน